โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชิตาก็วันนี้ มาเอาชีวิตรอดนะครับผมก็ซึ่งไม่ได้เล่นนานมากเลย มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคน Hello guys เอาอีกแล้ว ไม่นะ ผมได้ยินเสียงแบบร้อนๆในถ้ำอีกแล้ว มันจะหลอกล้อนผมไม่ได้เนาะ Hello world วันนี้ถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรผมก็จะมาลงเหมืองอีกฮะ ใช่ชีวิตของผมคือการลงเหมือง ถ้าถามว่าลงไปทำไม นั่นน่ะสิ <laughs> หยอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้ Emergency 2 เรามีDemon Emergency 1 โอเค เหล็กเราเยอะฮะ ก็เอามาใช้เหอะ แน่ กดผิดอีกแล้วเฮ้ย โอ้ต้องการเวล7ซึ่งผมตอนนี้ไม่มีเวลแย่ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ผมต้องการเวลเพื่อจะอัพ เดี๋ยวผมจะไป The End ไปฟาร์มเวลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมากันนะผม โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะ
12 seconds later.
โอเคผมก็ได้ทำการฟาร์มไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน <coughs> ซึ่งก็บอกว่าโอ้โคตรอันตรายและโคตรนานเลยทุกคน ฟาร์มกว่าจะเสร็จนะ มาตอนนี้ก็รู้สึกว่า นั่นสินะ ได้เวลาอัปเกรด pickaxe เราแล้ว เตรียมบอย อัปเกรดดาบ ขวานไม่ได้ ดาบสิ เวล3จัดไป อะไรมีอีกไหม หมวกเหรอ <laughs> หมวกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมขอฝนให้ฝนหยุดตกก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไหมเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนฝนหยุดตกแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ฝนก็ เริ่มหยุดตกแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย ถ้าถามว่าคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรนะ ผมก็จะไปลงเมืองอีกเช่นเดิม แต่ว่านะ การลงเหมืองครั้งนี้ผมอาจจะ ไปหาเมืองร้างก็ได้ไม้ชาร์ปอะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเอาชีวิตรอดเลยรู้สึกว่า เนี่ยไปไม่เป็นเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตรงเขาลูกนั้นกันทุกคน ก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามผมนะ ก็ตอนนี้ 60 ซับแล้วก็ เข้ามากดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ให้สู่ถึง 100 ซับนะทุกคน ใจจริงผมก็อยากจะ stream อยู่แต่มัน stream ไม่ได้อะ <laughs> แย่จัง <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ เอ้ย ยังไงวะเนี่ย เอาจริงดิ เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ มันมีรูตรงนั้นด้วย เฮ้ย เดี๋ยวถ้ำนี้ หนานี้ ถ้ำนี้คุ้นๆนะ เอ๋ ทำไมทางมันดูแบบ ฮะ แค่เนี้ย มาทำไมวะ ไม่ ผมไม่ได้มาทำไม ก็ได้ข่าวว่า 1.19 จะออกมาแล้วใช่ไหมทุกคน อย่า เฮ้ย ผมได้ยินเสียงหลอนๆอีกแล้ว 1.19 จะมาในปีหน้า ซึ่งไม่รู้ว่ามาเดือนไหนนะก็ ถ้าถามว่า ออกมาแล้วผมจะเล่นไหม เล่นแน่นอนฮะ แต่ถ้าถามว่าโทรศัพท์ผมจะไหวไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ โทรศัพท์ใครไหวไหม ผมแหละคนนึงที่จะไม่ไหวเนี่ย <laughs> แต่ก็อยากเล่นเนาะ 1.19 โอ้ ผมก็ลองมันออกมาอยู่ ผมก็จะเล่นอยู่นะทุกคน อ๋อหลุม ว่าหลุมอะไร ไปทุกคนออกสำรวจ ลงเหมืองกันเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เป็น เฮ้ยทุกคนเป็นทางลงไปเลยอะ แป๊บนึงนะ อ๋อโอเครู้แล้วเดี๋ยว ขอขุดเหล็กแป๊บนึง เอาล่ะทุกคนถ้าทุกคนดูคลิปผมแล้ว รู้สึกว่า คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่า shader ผมมันแสบตาหรือไม่ ว่ายังไง นั่นน่ะสิ เมนต์มาบอกได้นะทุกคนว่า shader ผมเป็นไง ลงไปสำรวจกันดีกว่าอุ๊ย เดี๋ยวนะ <coughs> เป็นเลวิน หรือเปล่า เฮ้ย ไม่รู้แต่เสียง skeleton อยู่ใกล้มาก ตกจากตรงนี้เราจะขึ้นไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวนี้มันอะไรกัน โอ้ยน้ำ มาจากไหนอะ มีบล็อกไหม โอเคอุดน้ำไว้แล้วก็ ถ้ำนี้ก็น่าสนใจดีนะทุกคน โอ้ยถ้ำยาวมาก โห ไปต่อได้เยอะ อ๋อสุดแค่นี้แหละ copper ไปดีไหมไม่ขุด <laughs> เฮ้อ เอาเป็นว่าขอสำรวจถ้ำนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคนะ เอาละทุกคนผมได้ทำการสำรวจทางนี้ไปที่เรียบร้อยนะ ซึ่งถ้าว่า copper ผมจะเอาไหมไม่เอาฮะ เอามาทำไมอะ copper อยู่นั่นก็อู้เยอะอยู่แล้ว <laughs> จะมาทำปรือ ทุกคนข้างล่างนี่มันมีอะไรอ่ะ นี่นะ อะไรตกน้ำอ่ะ เดี๋ยว creeper ไปเลยเพื่อน ตุ้ม ว่าไงแมงมุม ว่าไง Hello guys อ๋อ มันเป็นน้ำตกเลยนี่ว่า โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว หลุมแบบนี้ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ชิ เกือบตกลงไปแล้วไหมล่ะ โห ทุกคน อันตราย อันตราย อันตรายจัดเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอกินอาหารแป๊บนึงนะ โห ทุกคนทำไปเล่นไป แสดงว่าฝั่งนู้นก็น่าจะโอเคหรอกมั้ง อันนี้ไม่รู้นะ ตรงนี้ก็ไปได้แต่ ไปทีละ เขาเรียกว่าอะไร ไปทีละส่วนกัน อุ้ย skeleton อยู่ไหนวะ Hello world เนี่ย gravel ไม่ไว้ใจมึง <laughs> ไม่ไว้ใจเลย gravel อะ อะไรทุกคนก็ shader ผมแสบตาไปหรือเปล่า หรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม แต่สำหรับผมว่าเล่นแล้วรู้สึกว่ามืดลงกว่าเดิม ในความคิดผมนะ ในส่วนตัวผม ก็โอเค 1.19 งั้นหรือ แล้ว 1.18 ล่ะ นั่นสิทุกคนก็จะงงว่าเอ้า แล้ว 1.18 ไปไหน ทำไม 1.19 ถึงจะออกมาปีหน้า ซึ่ง ไม่รู้ว่ะ <laughs> ตามที่ผม ถ้าทุกคนหาใน Google นะ มันก็จะมีอยู่นะ ทุกคนให้ดาวน์โหลด 1.19 เอ้ย ไม่ใช่ 1.18 ซึ่ง 1.18 มันจะเป็นภาคเถื่อนนะทุกคน ใช่ ผมก็เล่นภาคเถื่อน เป็น1ไม่ใช่ 1.17 แล้วถ้าถามว่าทำไมผมไม่เล่นภาคแท้ล่ะ เพราะว่าหนึ่งฮะ คนไม่มีเงินฮะ อุ้ย นี่มันอะไรอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากลงไปข้างล่าง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเล่นภาคเถื่อนเพราะผมไม่มีเงินและอีกอย่าง ถ้าผมมีเงินผมจะซื้อภาคแท้มาเล่นอยู่ซึ่ง ถ้าถามว่าเอ้าเล่นภาคเถื่อนก็ดีแล้วนี่มันก็เหมือนกันใช่ไหม มันก็ใช่ครับแต่ว่าถ้าเราเล่นภาคเถื่อนนะ ใครไม่รู้ว่าทำภาคเถื่อนมาแต่ก็มีคนเล่นแล้วแหละ แต่ภาคแท้นะถ้าทุกคน ซื้อเกมมาเล่นนะทุกคน คือเงินที่ทุกคนจ่ายไปให้เขาคือเป็นเงินไว้แบบ ให้คนทำคน เขาเรียกว่าไงอะ โว้เดี๋ยวโอ้โหข้าแต่พูดเกือบตาย มาดิ ตีกันเอง เอาตายเร็ว เมื่อกี้ว่าจะพูดเลยนะน่ะลืมแล้วโอ้โหไอ้ skeleton เวน อ๋อใช่ เดี๋ยว เงินที่ทุกคนจ่ายให้เขามันจะเป็นเงินไว้ สนับสนุนคนทำเกมนะทุกคน ก็ เฮ้ยได้ อุ้ยเดี๋ยว กาเวลล่วง ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมขอออกจากตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะกลับมา อีกครั้งโอเค ผมก็หาทางออกมาเจอแล้ว แต่ยินเสียงซอมบี้ตายอยู่ไหนหนอ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่า ฮะ ฮะ อ๋ออยู่ในนี้เหรออ๋อนี่ไง ไอ้หลุมนั่นนี่หว่า ใจเสิร์ช ถ้าผมเดินไปเรื่อยผมจะเจออะไรอีกไหมหนอ ถ้ำนี้น่าสนใจ ว้าว เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอ่ะ อ๋อมันแค่อันนี้เฉยๆนึกว่าถ้ำโอ้โห ถ้าใครมีเงินผมแนะนำให้ซื้อภาคแท้มาฮะ <laughs> ก็สนับสนุนคนทำเกมเนาะให้เขาทำเวอร์ชันต่อๆไป แต่ตรงนี้มันเป็นภูเขาเลยอ่ะ ตรงนั้นก็เป็นทะเลสินะ โอเค เอา ฝนตกซะงั้น What ทำไมฝนตก <laughs> เป็นซะอย่างนี้อ่ะ ได้ปลาฮะ ตกลงคลิปนี้ผมมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนั่นสิ อะไร ผมว่าจะหาไม้ชาร์ปใช่ไหม ซึ่งมันบอกเลยว่ามันไม่เจอจริงฮะ ถ้ามันอยู่ลึกๆนู่นนะ ซึ่งผมก็ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจหา เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาเดินเล่นฮะ เดินเล่นแล้วก็ตื่นเต้นกับชีวิตนิดหน่อย เอา What มาตรงนี้ฝนไม่ตก แต่ไปตรงนู้นฝนตก เอา เกมคุณภาพฮะ <laughs> แป๊บนึงนะ หาทางขึ้นแป๊บนึง โอเค อุ้ย อ๋อ อันนี้มันก็ไม่ใช่ถ้ำนี้แล้ว มันให้ผมมาทำไมวันนี้ โอ้ ถึงจะแสบตานิดนึงทุกคน แต่ก็เอาเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนผมเจอแกะสีชมพู เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้ย้อมสีเลยทุกคน นาย เราอยากจับนายกลับไปเลี้ยงอะ ทำไงดีอะ เราไม่มีฟางอะ ชิบหายแล้ว อุ้ยนาย เราไม่มี เอ้า หายไปไหนวะ อุ้ยนาย เสียดายอ่ะ เฮ้ยทุกคน อุ้ย อยู่ดีก็เจออ่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ตรงนี้ เอ้ย ไปที่หลบภัยได้ทุกคน แต่ผมมาทำไมวะเนี่ย ทำไงดีอ่ะ ผมไม่มีฟางนี่สิ แล้วผมก็ เอาจริงดิ ผมต้องเดินกลับไปตรงนู้นเลยเหรอ มาทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินกลับไปนะ ก็ อย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเคนะ โอเค ทุกคนผมก็ได้ทำการ ไปคราฟเชือกมาแล้วทุกคน ซึ่ง หูยนาน <laughs> เออ เกสีชมพู นายเป็นของแรเลยนะเพื่อน เตรียมเฮ้ย มาเพื่อนมา เราจะพานายข้ามภูเขาไงวะเนี่ย แบบผมอะเจอแบบธรรมชาติเลยถ้าใครเจอแบบผมก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน เฮ้ย อะ ฝน what the fuck เสียดายมีตัวเดียวถ้ามีสองตัวนะ ดีเลย <laughs> ทุกคนก็จะบอกว่าพี่จะยากเลยพี่ก็แค่จับแกะอีกตัวมาย้อมสีแล้วก็ ผสมพันธุ์กันสิ ใช่ฮะ แต่ไม่ฮะ อันนี้คือตัวธรรมชาติ original เลยทุกคน ว้าว Amazing พอดีเราน่าจะมาอยู่กับหมู หวัดดีพวกหมู เราได้สมาชิกใหม่แล้ว ว่าไงเจ้าแกะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย นั่นแหละ สวยงาม โอเค แต่พวกนายก็จะได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> ใช่แหละ อะไรวะเนี่ย ผมจะออกยังไงวะเนี่ย หมูพวกนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวขอเคลียร์ของแป๊บนึง ฟินนี่ผมก็ได้มาอีกแล้ว เฮ้ยสวัสดีเจ้าแกเดี๋ยว เฮ้ยพระอาทิตย์ตกพอดีเลย นี่ไง แกะ ย้อมสีชมพู <laughs> บอกเลยว่าผมไม่ได้ย้อมแล้วผมไม่ได้มาตรงนี้ก่อนหน้านี้เลยทุกคน อันนี้ผมพูดจริงเลยนะ ถือว่าเป็นบุญตาป่ะ ก็เป็นบุญของผมแล้วกัน <laughs> เอาล่ะ มีสติง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ฟิน เอามาทำไมวะเนี่ย ก็มาแล้ว มีฐานเพิ่ม ได้ดินเพิ่มได้ปลา เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ แล้วก็ได้เหล็กเพิ่ม เผาต่อเลยละกัน เรามี เบสเฟอร์แนนอยู่ ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นฮะ โอเคทุกคน ขอหลับก่อนละกัน โอเคทุกคนถ้าคลิปนี้อาจจะแปลกๆไปหน่อย ผมอาจจะพูดไม่เหมือนเดิมก็ ขออภัยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดมานานแล้วผมกับเล่นมันรู้สึกยังไงไม่รู้อะ ใช่เหรอต้องไปให้อาหารเจ้าแกะนี่ว่า ก็ เฮ้ย skeleton ว่ะทุกคน บวก <laughs> ไม่ได้แดกหรอกเพื่อน ยิงตัวเองนะนั่น เอ้า ตายแล้วเหรอ เจ้าแกะ แกะสีชมพู เย่ <laughs> เอาล่ะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผม กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เฮ้ย สวัสดีแมงมุม แล้วจะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จากนั้นเราก็ได้แกะสีชมพู เฮ้อ